ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหวยฮานอยเมื่อวานนะคะ ผลออกนะคะ เราให้เด่นศูนย์และสอง เฉพาะกิจแปดสี่ศูนย์สองหนึ่งนะคะเด่นศูนย์เราเข้าแล้วนะคะ แล้วก็เข้าศูนย์สี่สี่ศูนย์นะจ๊ะ อ่าห้าสองห้าเก้าหก สองห้าเรามีไหมสองห้าเราไม่ได้จับให้นะคะ เก้าหกเราก็ไม่ได้จับให้ สามหกศูนย์ สี่ศูนย์มาอีกนะคะเด้งเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมค่ะ อ่าหกศูนย์เราก็ไม่ได้ให้เนาะเราให้ศูนย์เจ็ดโอ้ยหกศูนย์ก็มาเด้งเลยนะคะท่านผู้ชมมีใครรูดไหมเมื่อวานนะจ๊ะอันนี้ผลออกเมื่อวาน ไปเร็วนิดนึงนะคะ ตามต่อนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ เฉพาะกิจ พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ มาดูกัน อย่าว่าแอดนะคะท่านผู้ชมขาขีดปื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 ดไปเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ง่ายๆเนาะท่านผู้ชม อ่ะเฉพาะกิจชุดแรกนะคะ เก้า ห้า หนึ่งนะคะ พิเศษ หก สาม หกระวังเบิ้ลนะวันนี้ ให้เบิ้ล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะจ๊ะ สี่เจ็ดหนึ่งคอยดูว่าจะเบิ้ลยังไงมายังไงนะคะ เออเออเออหก เจ็ดหนึ่ง อ่ะ ชุดที่สองนะคะ เจ็ด สาม เก้า สี่หนึ่งสี่ สอง ห้าเก้า สี่ ห้าเก้า ฮานอยวันนี้นะจ๊ะ ก็ขออภัยในเสียงด้วยนะคะเสียงก็จะ เอ่อ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม จะเน้นที่ตัวเลขนะคะ อ่ะมาดูกันวันนี้อะไรมาเยอะมากนะคะ วันนี้ให้ที่หนึ่งและเก้านะจ๊ะรูดวิ่ง เบิ้ลหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะจ๊ะ ใครทุนเยอะก็ใครทุนเยอะก็รูดเลยนะคะ อ่ะวันนี้ที่มาย้ำกันมากที่สุดก็จะมีหนึ่งเก้า มีหกสี่เลขอาจจะไม่เรียงหน่อยนะคะ เจ็ดหนึ่ง อุ้ยตัวเลขท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขน่าจะมาเยอะมากเลยแต่ว่าที่มาเยอะก็หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านะคะ อ่าหนึ่งนะคะก็จะมี เดี๋ยวนะไล่เลขหนึ่งก่อนก็จะมีหนึ่งสี่นะคะ หนึ่งสี่ เดี๋ยวหนึ่งสามก่อนหนึ่งสามนะคะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า อันนี้หนึ่งนะลากหนึ่งนะ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะคะท่านผู้ชมอันนี้หนึ่งนะ หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าอาจจะไม่เรียงหน่อยนะเพราะว่าแอดเพิ่งมาเห็นนี่ นะคะ อ่ะหนึ่งเก้ามาเยอะมากนะคะแต่ใครทุนเยอะก็อยากให้ยาวเลยนะจ๊ะท่านผู้ชม อ่ะ เบิ้ลมีหนึ่งหนึ่งและเก้าเก้านะจ๊ะ แต่ตามความชอบของแอดเลยนะ พิเศษอย่างพิเศษใช่ไหมคะเวลาดูเนาะก็จะมีหนึ่งสามหนึ่งสี่เผื่อใครอยากเน้นนะคะท่านผู้ชมคะ เฉพาะกิจก็จะมีหนึ่งเก้าปกติหนึ่งเก้า วี ไอ พี หนึ่งเก้าแบบนี้นะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งก็จะมีปกติแล้วก็ วี ไอ พี ให้มาดูในล็อกนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่แอดเจาะเน้นที่ อันนี้ตามความชอบของแอดเองนะคะ ตามความชอบของแอดนะคะระวังที่ สี่หนึ่งสาม สามตัวนะคะเอ่ออย่าง หนึ่งเก้าก็จะมีเจ็ดหนึ่งเก้านะคะท่านผู้ชมให้ระวังนะ เพราะว่าอยู่ใกล้กันไงตัวเลขที่อยู่ใกล้กันแต่ตัวนี้ห้าหนึ่งเก้านะคะ วิธีดูนะคะบางท่านอาจจะไม่ชอบสามตัวที่แอดจับก็มาจับเอาตรงนี้นะคะก็จะมีห้าหนึ่งเก้า สามหนึ่งเก้า แบบนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะอ่ะแอดก็ไม่อยากเน้นที่ตัวเลขไปเยอะหน่อยวันนี้รูดวิ่งหนึ่งและเก้าเมื่อวานให้อะไรนะศูนย์และสอง เมื่อวานนะคะก็ไปดูย้อนหลังนะคะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามฮานอยแอดเลนะคะก็ขอให้มีโชคนะ